ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชิบะเซอร์นะครับ วันนี้อัปเดต patch กันนะครับ ก็ อัปเดตกิจกรรมมีทั้งหมด ห้า กิจกรรมด้วยกันนะครับ ลดราคาแพ็กเกจ bundle เนี่ยผมไม่คุยแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้เราไม่คุยแล้วกัน เพราะว่าน่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะว่ามันลดยังไงนะครับเราไปซื้อที่ไหน เรามาดูกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมจริงๆดีกว่า พื้นที่พิเศษที่เตรียมไว้เพื่อนักผจญภัยครับ บุคคลสำคัญผู้ร่วมเดินทางกับ Black Desert มาตลอด สิบ ปีนะเอ่อพื้นที่พิเศษที่เตรียมไว้ให้กับนักผจญภัยนะครับใบหน้าคุ้นเคยมารวมตัวกันอยู่เพื่อฉลองการเดินทางตลอด สิบ ปีของท่านนักผจญภัยนะครับ ให้ถ่ายภาพที่ระลึกครบรอบ สิบ ปีกับเหล่าเพื่อนๆที่มายังเนินเขาถ้ำชายฝั่งเวเลียนะครับ อ่าโอเคเขาก็จัดเป็นแบบว่าเหมือนนิทรรศการเล็กๆไว้เนาะเอาผลงานพิเศษที่บรรจุเอ่อการผจญภัยของนักผจญภัยทั่วโลกมาไว้ในพื้นที่ของตัวเองได้เหรอ ก็คือเป็นเหมือนเปิดนิทรรศการนะงานฉลองแห่งศิลปะที่สร้างอ่าเราพบกับอาร์ตแฟร์สุดพิเศษนะ นี่ก็จะมีผลงานของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ก็จะมีโซนถ่ายภาพ อยู่ตรงข้างๆเวเลียนะเอ่อภูเขานะครับที่ยื่นออกมาเนาะสันเขาที่ยื่นออกมาเพื่อนๆวิ่งผ่านอยู่แล้วนะเขาบอกว่าลองตั้งรูปภาพแห่งความทรงจำที่ ถ่ายใน photo zone ครบรอบ สิบ ปี เป็นภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ดูสิ อ๋อ โอเค ก็คือว่าถ้าเราตั้งเป็นหน้าจอโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วเราก็ถ่าย ถ่ายรูปลงไปหรือ หรือเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ถ่ายรูปลงไปเนาะ แล้วก็ เรียกว่าส่งไป นะ ส่งไป ให้เป็นเขาเรียกอะไรนะ screenshot นะครับ ส่ง screenshot ไปเขียนเป็นแบบว่าหัวข้อบอร์ดอ่ะ อ่า เข้าร่วม ก็จะได้รับ เหรียญครบรอบ สิบ ปี ยี่สิบ อันเลยนะครับ อ่า อันนี้ให้ ยี่สิบ อันเลย กว่าจะได้เหรียญตัวนี้ก็น่าจะ น่าจะ สอง สัปดาห์มั้ง อืม น่าจะสัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ นะครับ ตัวเหรียญตัวนี้ ก็สำหรับใครที่เหรียญอาจจะแบบว่า เฮ้ย ยังไม่พออะไรอย่างเงี้ย ยังต้องการอีกก็ใช้ตัวนี้มาช่วยได้นะครับ ได้ตั้ง ยี่สิบ เหรียญ ก็เยอะอยู่นะครับ เปลี่ยนภาพอันนี้เพื่อนๆถ่ายแบบเนี้ย มันต้องใช้ มันต้องใช้ เรียกอะไรอ่ะ สองเครื่อง ถูกไหม แต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าใช้การแคปหน้าจอก็ได้นะ เออ เราใช้การแคปหน้าจอแล้วก็ ส่งขึ้นมานะครับ ว่าเออเราได้แบบไว้ที่โทรศัพท์แล้วอะไรประมาณนี้ จะได้สะดวกบางทีแบบไม่งั้นไม่ต้องหาอีกเครื่องหนึ่งมาเนาะหรือง่ายสุดก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์คุณก็แคปภาพมา ถ้าอยากให้เห็นว่าเอออยู่กับหน้าจอคอมจริงก็ใช้โทรศัพท์เราถ่ายก็ได้ นะฮะอ่าก็น่าจะประมาณนี้ กิจกรรมที่สองครับ เรื่องราวการผจญภัยของท่านสู่งานศิลปะนะครับ เปิดงานศิลปะ อาร์ตแฟร์ครบรอบ สิบ ปีนะนี่ก็เหมือนกิจกรรมที่แล้วนะครับ เป็น เอ่อเขาเรียกว่าให้มารับชมผลงาน นะครับ ให้มารับชมผลงานของเพื่อนๆเราเขาทำออกมาเป็นแบบว่า กรอบรูปตั้ง เนาะ โดยที่ในรูปภาพเนี่ย เราสามารถซื้อได้นะครับ นี่เราสามารถซื้อได้ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะครับ ผม ผมว่าผมชอบแบบนี้นะ เราสามารถซื้องานงานศิลป์ได้ แพงหน่อยนะครับ โหหมดนี่น่าจะ สองหมื่น ป่ะเนี่ย เอ้ย สองพัน ล้านป่ะเนี่ย เออ ถ้า สองพัน ล้านก็ไม่เท่าไหร่นะ สองสามพันล้านเนี่ยไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าแพงมากนะครับ เพราะว่ามัน มัน เอ่อ รูปละร้อยล้าน อ่า รูปละร้อยล้านเต็มที่ก็ แตะไป สามสี่พัน ล้าน เออ สามสี่พันล้าน ก็น่าจะพอไหวอยู่ ซื้อไปแล้วก็ไปเก็บสะสม พบกับตู้เพลงเจ็ดชนิดด้วย นะครับ ของนักผจญภัยทั่วโลกนะ อ่า ก็จะมีตู้เพลง ให้กับเราด้วยนะครับ ซื้อได้อีก นะ อันนี้เอาไปตั้งในบ้านเนาะ ก็เป็นของสะสมนะครับ ใครที่เป็นสายแต่งบ้านก็ควรจะมีนะ อ่า ใครที่เป็นสายแต่งบ้านควรจะมีพวกนี้ไว้ ต่อไปกิจกรรมที่สามครับ สะสมรางวัลเชื่อมต่อรายวันเหมือนหิมะ อันนี้ก็แค่ล็อกอินทุกวันนะครับ ล็อกอินทุกวันก็ได้ของรางวัลไป ก็จะมีพวกเหรียญชากาทูอย่างที่บอกเนาะ เราก็จะได้เหรียญชากาทูจากพวกกิจกรรมพวกนี้แหละหลักๆ ของที่น่าสนใจจริงๆก็ ของรายวันมันคือแจกแบบว่าแจกน่ารักน่ารักอ่ะ อืม มันแจกน่ารักน่ารัก มันแจกแบบว่าแค่ให้เรา เอ่อ เขาเรียกอะไร มีของแจกอะเนาะ มันไม่ได้แบบว่า พลาดไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นนะครับ มันพลาดได้ นี่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสลักสำคัญเท่าไหร่ แต่มีก็ดี เออ มีแจก มีอะไรก็ดี ดีกว่าไม่มีอะไรเลย กิจกรรมที่สี่ครับ ต้นไม้ ที่สวยงามยิ่งขึ้น และของขวัญของปู่ครอนนะครับ อ่า เป็นกิจกรรมของ เอ่อ ต้นคริสต์มาสนะครับ ที่ เอ่อ เรา ไปเอาของขวัญนะจากจากคุณปู่นะครับ จากคุณปู่ครอนที่ทำตกเนี่ย อ่าเราก็จะได้เป็น ต้นไม้เทศกาลฤดูหนาว อ่าราคาร้อยล้านหมวกทองคำนะครับสามสิบล้าน แล้วก็อันนี้คือโอกาสนะ รู้สึกว่าอันนี้จะคือโอกาสที่ได้รับ แต่อันนี้ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกล่องลูกกวาดไม้เท้านะครับ แล้วก็จะมีในกล่องลูกกวาดไม้เท้าเนี่ยก็จะมีหินครอน หนึ่งพัน อัน ห้าร้อย อัน สเก็ตความทรงจำ ห้าร้อย อัน พวกนี้สุ่มนะครับอ่าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยก็จะได้อยู่ในเรทประมาณ ประมาณพวกนี้นะครับความทรงจำชิ้นส่วนแหลมเอ่อลูกกวาดไม้เท้าสีแดง ลูกกวาดไม้เท้าสีฟ้าได้ได้เรทอยู่ประมาณพวกนี้นะครับ พวกนี้โอ้โหคือแบบต้องดวงดีมากๆนะครับ ต้องคนดวงดีมากๆถึงจะได้ อ่ะแล้วก็ ให้อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ให้เราประลอง จา จาก็คือเกมเล่นเป็นไพ่เนาะ ให้เราเล่นกับอีกอบันทลีครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ก็คือขอแค่เล่น แล้วคือเรารับ quest เนาะจากอีกอบันทลีมาเสร็จแล้วก็เล่นกับอีกอ ถ้าเราชนะเราได้กล่องลูกกวาดห้าอัน แล้วก็ความทรงจำช่างห้าอัน แล้วก็เขาบอกว่าเอ่อท่านโลอีกเนี่ยฝากมาบอกว่าการตกแต่งต้นไม้เทศกาลจะสิ้นสุดในสัปดาห์หน้าแล้วนะ แล้วก็กำลังยุ่งกับการรวบรวมกล่องของขวัญที่คุณปู่คอนเอามาให้ เพื่อตกแต่งต้นไม้ให้สวยงามยิ่งขึ้นด้วย ฉันอยากเห็นต้นไม้ที่เต็มไปด้วยของประดับระยิบระยับและบรรยากาศอันอบอุ่นแล้วล่ะท่านนักผจญภัยก็จะมาดูด้วยกันใช่ไหม ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น กิจกรรมที่มันจะอยู่ไอ้ไอ้ต้นไม้เนี่ย มันจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวนะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เรียกว่าลองไปดู ละกันนะ ลองไปดูต้นไม้ละกัน ยังไงก็ต้องไปทำกิจกรรมตรงนั้นอยู่แล้ว ต้องไปทำ quest อยู่แล้วเนาะ ส่วนเล่น ไอตัวไพ่ตัวนี้กับอีกอเนี่ย รู้สึกจะเล่นได้ทั้งหมดสาม สามครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เล่นได้สามครั้งต่อสัปดาห์ก็คือเล่นแข่งกับอีกอไปเรื่อยๆได้นะครับ อ่า อีกอน่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ประมาณนั้น โอเค ก็หมดแล้วนะครับ กิจกรรมทั้งหมดก็จะเกี่ยวข้องกับพวกคริสต์มาส แล้วก็เกี่ยวข้องกับ เอ่อ สิบปีนะ ไม่ได้มีแจกอะไรเยอะนะครับ เป็นเสียตังค์ซะด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ไปเอารูปภาพมาประดับบ้านกัน ในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของกิจกรรมครบรอบ สิบ ปีนะฮะ ต่อมาเรามาอัปเดตเนื้อหากันนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะฮะ เอ่อ มีการเพิ่มบ่อน้ำนะครับ ที่ถนนยุกโจเนาะ อ่า หรือตรงโซนประเภท โซนที่โซลนะ ทำให้เราสามารถเดินทางจากโซลเนี่ย มา ง่ายๆเลยนะครับ อ่า เดินทางมาหา ที่โซลเนาะ มาที่โซลเนี่ยเดินทางมาง่าย เราจะเดินทางจากโซลไปที่อื่นก็เดินทางง่ายนะครับ เพราะมีบ่อน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นฤดูหนาวที่มาเยือน Black Desert เรียบร้อยนะครับ ก็ชาวบ้านเริ่มตกแต่ง หลังคาเนาะ อ่า แล้วก็มีหิมะ มีแสงออโรราด้วยนะครับ ทำให้สวยงามเนาะ แล้วก็ปรับภูมิประเทศนะครับ เอาก้อนหินก้อนหินออกนะ ทำให้แบบว่า เรือสามารถ เคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยบางทีเรือมันจะแบบ วิ่งมาติดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้เขาก็แบบขยายช่องทางเพื่อให้เดินทางได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ดีจริงๆ จริงๆมันมีปัญหามาตลอดนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเทรดเรือไปที่ เอ่อ ฝั่งเกาะฮาโคเวนไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาเรื่องพื้นที่นะครับ พื้นที่มันแคบ นะ เขาก็ขยายพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มชื่อผู้ผลิตเรือให้เรียบร้อยนะครับ ว่าแบบว่า เอ่อ เพื่อนๆผลิตเรือแล้วลงขาย มันไม่บอกเนาะว่าใครผลิต อ่า จากเนี้ยก็จะบอกแล้วนะครับว่าใครเป็นคนผลิตเรือลำนั้น อ่า ทำให้แบบเพื่อนๆสามารถที่แบบ ก็คือ ก็คือใส่ตะไอ้นี่ไว้อะ เออ ความเป็นเจ้าของ ก็เรียกความเป็นเจ้าของนะมา เรียกว่าเป็นชื่อผู้ผลิตแล้วกัน เออ เหมือนใส่ชื่อผู้ผลิตอะ ว่า อ่ะ คนนี้ผลิตนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้เนี่ยเห็นไหม เวลา เวลาเรา เอ่อ ไปกดดูเรืออย่างเงี้ย เราสมมุติเราลง เรา เขาเรียกอะไรนะ เราสร้างเรือเสร็จ แล้วเรากดดูตัว P อย่างเงี้ย อ่า ข้อมูลเรือมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าใครคือคนสร้างเรือนี้ ก็สำหรับ สิบสอง ธันวานี้นะครับ เอาจริงก็ไม่ค่อยมี อัปเดตใหญ่ๆอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อ เรารอวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ เนี่ยมันจะเป็น งานเลี้ยงใหญ่นะ ที่มีการโชว์เกม มีการในงานเกมอะไรสักอย่างของเขาด้วยครับ เราก็จะได้รับชมในวันนั้นนะ ที่เป็นคอนเทนต์ใหญ่ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นการเปิดตัวอาชีพใหม่ เอ่อ พื้นที่ล่าใหม่ อ่า แจกของ ที่แบบว่า อาจจะแจก ดวงดาวรัตติกาลอีกครั้งหรือเปล่า เออ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะแจก ม้ามายา เกียร์สิบเลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะครับ เออ มันก็ไม่แน่ แต่ว่าอยากให้รับทราบไว้นะครับ ว่าตอนนี้ช่วงนี้กิจกรรมมันจะเล็กๆประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ สิบสี่ น่าจะแบบยิ่งใหญ่นะ ส่วนใหญ่ Black Desert ก็ชอบเป็นอย่างเงี้ย ช่วงใกล้ๆงานเลี้ยงอะไรเงี้ย กิจกรรมเขาจะเล็กๆแบบมันเล็กน้อยอ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ ก็ อ่า ลอง เขาเรียกอะไรดี ลอง ลองดูแล้วกันกิจกรรมไหนทำได้ อันไหน รีบทำก็ทำก่อนนะครับ อย่างไอ้พวกถ่ายรูปอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็รีบทำตั้งแต่แรกๆ จะได้ไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งรอนะ ไม่จะแบบว่า เอ้ย เราทำหรือยังวะ เราทำหรือยังวะ อะไรเงี้ย เออ ทำไปก่อนเลยนะครับ ให้เรียบร้อยนะ กับกิจกรรมถ่ายรูป ก็จะ ก็จะได้แบบไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค กันวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย